ขอบคุณลูกค้ามาก ๆ เลยนะครับ ที่ไว้วางใจร้าน Autospa นะครับสไลด์มาจากโชว์รูมเลย เพื่อมาเคลือบโปรแกรม Premium Super Resin แล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยด้านหน้านะครับ เป็นฟิล์ม Luxury Series นะครับ ที่มีความหนาถึง 215 ไมครอนเลย แล้วก็ฟิล์มตัวนี้มีความเงาโดดเด่นเป็นพิเศษเลย เพราะเขาใช้วัสดุที่เป็น UTL นะครับ ทีนี้ครับเทสลาคันนี้นะครับเป็นสี Ultra Red ต้องบอกเลยครับว่าสีนี้ทำยากมากๆ ถ้าเกิดความเสียหายก็ซ่อมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ยากมากเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ แต่ทีนี้ครับสีที่ดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว แต่มันไม่มีความเงาไม่ได้มาตรฐานของร้าน Autospa เราจึงต้องทำการขัดปรับผิวส้มทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้เทสลาลองไปสังเกตดูนะครับ ผิวเดิมๆเขาเนี่ยจะมีความหยาบเป็นเม็ดละเอียดละเอียดเลย แบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าผิวส้ม เราต้องใช้ใบเดนิมแบบนี้นะครับขัดปรับผิวส้มทั้งหมดเลย แล้วก็ตามด้วยใบขนแกะเก็บริ้วรอยเก็บฝ้าต่างๆ แล้วก็ตามด้วยฟองน้ำละเอียดแบบนี้นะครับเพื่อทำให้รถดูเงาฉ่ำนะครับแต่ทีนี้ครับทุกคนที่ใช้เทสลาเขารู้กันดีอยู่แล้วครับว่าสีเดิมๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางมาก ฉะนั้นการขัดผิวส้มแบบนี้อ้ำต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ใครๆก็ทำได้นะครับขัดไม่ระวังขัดผิดพลาดมาเนี่ยสีแหกแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ครับด้วยประสบการณ์ของอ้ำเองครับที่เป็นเทรนเนอร์มา 10 กว่าปีเนี่ยพนักงานในร้าน Autospa ก็ผ่านการ train จากอ้ำเช่นเดียวกันนะครับอ้ำก็สอนมาทั้งหมดแล้ว แล้วคันนี้นะครับอ้ำก็ลงมือทำเองด้วยนะครับเพราะว่าชอบสีนี้เห็นแล้วก็มันคันไม้คันมือนะครับก็เลยต้องขัดสีทำเองด้วยนะครับทีนี้ครับมาให้เพื่อนๆดูผลงานนะครับว่าไม่ได้ขัดปรับผิวส้มกับขัดปรับผิวส้มเป็นยังไงนะครับแบบนี้แหละครับไอชิ้นที่ไม่ขัดปรับผิวส้มเนี่ยก็จะมีความขุ่นความหยาบนะครับแล้วสี Ultra Red เนี่ยจริงๆเขามี metallic นะแต่พอมันมีผิวส้มเนี่ยสี metallic มันก็ดูไม่ออก แต่พอเราขัดปรับผิวส้มไปแล้วเพื่อนๆสังเกตดูครับ metallic เขาเปล่งประกายอย่างโดดเด่นเลยนะครับแล้วเนี่ยแหละครับการขัดปรับผิวส้มเนี่ยมันทำให้รถมันเงางามได้ ถ้าแบบใครไปโฆษณาว่าเคลือบเซรามิกแล้วรถจะเงาอย่างนั้นเงาอย่างนี้อ้ำบอกเลยนั้นอ้ำคงไม่ต้องมานั่งขัดให้มันเสียเวลาเป็นวันๆหรอกครับไม่อยากให้ไปหลงเชื่อโฆษณามากนะครับถ้าไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือเปรียบเทียบไปหลายที่เนี่ยที่โฆษณาว่าเคลือบกราฟีนเงางามได้ 7-8 ปี protect ริ้วรอยต่างๆ ได้ ถ้าการเคลือบอย่างเดียวมัน protect ริ้วรอยได้ คันนี้เขาคงไม่เลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอย ถูกต้องไหมครับ ฟิล์มใสกันรอยนะครับก็มีหน้าที่ปกป้องสะเก็ดหินริ้วรอยต่างๆ ที่มันเกิดแรงปะทะจากด้านหน้าครับแต่ด้านข้างรอบคันเนี่ยที่ไม่ได้ติดฟิล์มเนี่ยก็คือน้ำยา Premium Super Resin นะครับเขามีข้อดีก็คือเขาเป็น self-healing นะครับสามารถฟื้นฟูริ้วรอยขนแมวตัวเองในระดับบางๆ ได้ถ้าโดนความร้อนเนี่ยรอยขนแมวเขาหายวาบไปเลยนะครับแล้วเนี่ยแหละครับโปรแกรมที่ขายดีที่สุดของร้าน Autospa คือโปรแกรมผสมผสานนะครับเคลือบเซรามิกรอบคันแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยในประทัดด้านหน้า เพื่อนๆที่สนใจนะครับอ้ำแนะนำให้ไปดูตัวอย่างงานของแต่ละที่แต่ที่แล้วเปรียบเทียบกันนะครับดูให้เห็นด้วยตาเปล่าเราเลย อย่าไปหลงเชื่อการฟังแต่โฆษณาถ้าไม่เห็นด้วยตาเปล่าจริงๆไม่งั้นบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆเสียเงินแบบไม่เกิดประโยชน์แน่นอนครับ